ตัวนี้มันบ่แซ่บมันถือฝน ไปใส่ก็บ่แซ่บ เรามาบัดนี้พวกฟังเอ๋ย ตกบ่จันฟังทางขอสิงอมาเข้าแอนใหม่เนี่ยแม่เอ๋ยบัดนี้ก้าวถึงเมืองน้องแม่ใหม่หัวตายเตียงกันบ่เหลือง แล้วบนพลา สั่งบ่ได้น้อเอาเอื้อให้มีคู่อยู่นำเขา หัวใจเบามาแรมปีผู้บ่มีได้นอน แลง แล้วถึงยามแลงได้คอยท่านี่จังเป็นวาสนาของเฮานี่สั่งมาในเพิ่นจะเงินว่าเป็นเมืองนอแม่ใหม่อายคนเว้าทั่วแดน นี่ละเนาะเพิ่นว่าทิ้นตาตา มันลำบากเนาะยากแค้นคนได้สาลือกัน วาสนา เลยบ่เป็นของสำคัญ เขาห่างกันนอลาง
โอ้ยหอดย่ำใดมันก็สิได้ดอก
บุญไหนบุญสร้างมาสมเฮาสร้างสร้างมาสมเฮาสร้างมีสมภารว่าบุญใหญ่เจ้าดังซื้อว่าบุญหลาย
ข่อยซื้อว่าบุญไหล
ก็หากบ่มีโนผู้สอน
ก็บ่สมซื้อแต่
กำ มา ย้อน อยู่บ่เศร้า เหงามานานเอ้ยเอ้ยเด้อยายเด้อ
บ่สมซื้อเนาะ
แม่นจ้ะบุญหลายเอ้ยโตนั่นก็หาบ่สมชื่อว่าบุญหลาย อันเฮากับบุญมีกับบ่สมชื่อว่าบุญมี โอ้
อันนั้นบุญหยังสนะ
ยก็จำเป็นยากเนาะ อันบุญยั่งกับผัวบ่ยั่งจักเป็นจังได้สมาอุกมาอัง
บุญนี่เอ้ย
เฮ้ย
เพิ่นว่าคนเรานี่มีทั้งดีมีทั้งซัวมีพ้องหัวมีพ้องไข่ ถึงเจ็บไข้ดอกป่วยตาย
ก็คือจังเมืองเฮานี่แหละจ้ะบ่มีผัวมาอยู่กับบุญวาสนาเฮา
แม่นบ่ยัง แม่นอยู่ติเฮาอยู่กลุ่มเดียวกัน
วายเมือง
มันผู้ใดเกิดก่อนเกิดรุ่นมานี่บุญยังตัวว่า
เอากระเบื้องหนังหนาเอา คอยก็คิดว่าคอยสิเป็นหมู่เดียวกับเจ้าอยู่
บุญยังเอ้ย แล้วเพิ่นว่ามีว้าย หมู่เดียวกันที่ว่าพี่ไต่ผมไม่ได้แบบเท่าฝันนั่นเดียวเนี่ย
โอ้ อันหมู่เดียวกันเพิ่นเอิ้นว่าเมืองแม่ไม้ผัวตายไปภาคห่าง
ว้าย
บุญวาสนาเฮาได้สร้างเป็นสำนีแล้วบ่มีกุศลบ้านนอนบ้านรวมกันเพิ่นก็จังเอิ้นว่าเมืองแม่ใหม่อย่าอายคนเขาซาบ่บุญหลาย
บ่ อายดอกเขาว่าคนงามดมตัวสิไปอายเฮ็ดหยังแม่น
ปี
แล้วเพิ่นมาบุญนี้เอ้ยเพิ่นว่ามีผู้ดี เนี่ยมีผู้ดีคือข่อย
คันผู้ดีคือเจ้าผัวซะมาตายนี้จากคือกันกับข่อย
แล้วก็มีกี่ไร่หลายอย่างนอป่าผล
ผัวดีเขาบอกปาก
เพิ่นว่ามีคนโกงคนโขดขันโผดหลายคนเฮานี่
จังสั้นบ่
แม่น ปันว่ามีคนดี
เออ
แล้วก็มีคนบ้าจะเกิดมาจังใดแน่
อันนั้นเพิ่นก็เอิ้นว่าคนเนาะหมอเนาะ
ลูกร้อยพ่อพันแม่แพ้วเป็นโนลานลานไว้เต็มบ้านดอกอางาเมือง แล้วเพิ่นว่ามีหลายคนก็มากเรื่องคุณละสารพัด
มันบ่ได้ยาก
แต่บัดใดนี้มามันข้างข้าบ่จบสิ้น
เป็นจังสั้นบ่หมอ
แม่น
คือจังเมืองเฮานี่มันแต่ว่าบ่ได้ยากเลยล่ะมัน
เพิ่นมานะเคยมาเขาก็คือเดิม บ่มีเปลี่ยน
อ่า เออมันเป็นจังสั้นล่ะเนาะ
ถ้าประกาศสิแมนเนาะสู
เพิ่นว่าดวงมันเลียน เปลี่ยนมาบ่อยู่นิ่งมันคอยวิ่ง บ่อยู่เฉย
ตัวนี้มันถือฝนตัวนั้นมันบ่ถือฝน
และมีแต่ไปเจอเจยขึ้นซื้อน้อยกิน
แม่นเนี่ยบอกเอ้ย
อาศัยสินน้ำพา อาศัยสินนี้ยังได้เนาะ
อาศัยสิ้นอาศัยวาสนาบ่เพื่อน
อาศัยสินน้ำพา ได้ผ่านมา จนเวียน ยอง
แม่นนี่บอกแบบนี้
ก็แม่นตัวมันสิ้นวาสนาเฮานี่แล
เห็นเนาะ แม้
ว
น
หน่อยคนหมู่
แมนเอามือนี่เฮาว่าสิไปหยังเอา
ฟัง
หมอ
ฟังเด้อ
ไม่หยัง เออ
หลายเอ้ย
ว่า
เมื่ออื่นนี่สิฮอดมือขึ้น15ค่ำทั้งเมืองขอมเพิ่นสิเอาบุญเดือนหกแข่งบั้งไฟขันธา
โอ้มืออื่น15 ค่ำทั้งเมืองขอม
ว้าย เพิ่นก็ซาวาเสี่ยวนั่งหล่าไอ้คำเป็นรางวัลให้หมู่ขั้นบั้งไฟผู้ใดจูดขึ้นฟ้าสยองขึ้นเก่งกว่าเขาก็สิได้มันเอาเป็นรางวัลพะนะ
ว้าย ไม่นี่อีตีเฮ้ยตัวได้ยินพัน
แม่นตัว
ข้างพญาขอมมาจะเอาลูกสาวนางไอข้ามเป็นรางวัลสันบ่ว้าย
จะมีขบวนฟอนเฮาไปเบิ่งเพิ่นบุญบั้งไฟใหญ่อยู่เมืองขอมไปเนาะ
เอาละสัญญา นี่เฮาก็ไปเตรียมตัวไปฟ้อนตัวหาเพิ่นหามีผู้ขึ้นหามีผู้ตึกหูตึกตาตัวหาเขาเอาเขาเป็นรางวัลบ่ได้สิบอกตึกบ่เนาะสู
เอาเป็นจังซั่นตัว
เพิ่นเห็นบ่ตัวมือแปะๆ
ผู้สิพาไปเอารางวัลอยู่เมืองขอมเอามาไปนับกันเด้อ ปัดที่นี่
เนี่ย
คือไปเด้อว่าสิ่ง15ค่ำทุกปีเมืองขอมเพิ่นสิเป็นบุญบั้งไฟใหญ่
จ้า เอามาไปมาเฝ้าไป